ตรงนี้คือหน้าวัดนะคะ ทางเข้างานค่ะ แต่ไม่สามารถจะเข้าไปได้ในตอนนี้เนาะฝนกำลังตก แรงมากๆเลยค่ะ ต้องรอสักครู่ให้ฝนซาก่อนนะคะ เรามาช่วยกันส่งกำลังใจให้บอสกันนะคะ
ง่ายกว่า
ขอให้ฝนหยุด ไวๆด้วยเถอะสาธุสาธุค่ะ ฝนตกแรงมากๆเลยค่ะ รถเยอะมากๆ แฟนคลับมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เสียดายมากๆเลยที่ฝนตก สาธุขอให้ฝนหยุด ส่งกำลังใจช่วยบอสด้วยนะคะ ขอให้ฝนหยุดไวๆ เอฟ ซี มาเยอะมากๆเลยค่ะ มองไป